อาศรมฤาษีเณรอยู่ เลขในอ่างน้ำมนต์นั้น ตรงและเข้า หรือเลขในกระถางธูปเนี่ยเข้ามาแล้ว12งวดแล้วนะ และในงวดที่ผ่านมางวดที่12ในก็ชัดเจนมีทั้งหมดทั้ง79และ59หรือ3ตัวตรงๆนะครับ ฝากท่านสาธุพ่อปู่ก่อน30คนดูสวัสดี30คนดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำมารวยครับอันนี้ เพจของ ท่านอาจารย์ฤาษีเณรทัพพระคุณครับคือเพจเจ้าสัวเฮง อาศรมฤาษีเณรครับผมในฐานะลูกศิษย์ก็ขออนุญาตมาไลฟ์สด พาพวกเรามากราบไหว้พ่อปู่ศรีพรหมเมธก่อน และจะพาพวกเราไปดูเลขอ่างน้ำมนต์ออกแล้วนะครับ ใครเห็นก่อนรวยก่อนอย่างน้อยก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมี พี่ผู้หญิงผู้ชายหนึ่งครอบครัวนะครับนี่ก็มี บรรดาลูกศิษย์อาจารย์ก็มากราบไหว้บูชาองค์พ่อปู่ศรีพรหมเมธนะครับนี่เหตุการณ์สดๆนะครับ ใครมาใครรวยครับเลขอันนี้เพจ เจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรครับนี่ก็เป็นบรรดาลูกศิษย์นะครับมาเช่าบูชาฟานฟักทอง นะครับตาม ใครอยากร่ำรวยก็ให้บูชาฟานฟักทอง ก็มีความเชื่อว่าฟักเงินฟักทองเข้าตัวเรา แล้วก็ไหว้ พวงมาลัยนะครับก็จะไหว้เจ้าเงาะซึ่งเจ้าเงาะมีมนต์จินดามณีเรียกโชคเรียกลาภได้ เมื่อเช้านี้นะครับมีคนมาแก้บนจำนวนมากประทัด 10,000 นัด และล่าสุดไฮไลท์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจดูมันถ่ายไว้แล้วนะครับก็คือมีคนถูกหวยรางวัลที่1ถูกหวยรางวัลที่1ที่อาศรมศรีเนรนะครับมาแก้บนประทัด 10,000 นัด ใครติดตามเพจเจ้าสัวเฮงเพจนี้เพจของแท้นะครับของท่านอาจารย์ศรีเนรท่านพระคุณนะครับ ก็ฝากไว้ คนจังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงเช้านี้นะครับเดินทางมาพร้อมภรรยา นำประทัด 10,000 นัดพร้อมน้ำแดงฟักทองมาแก้บนถูกวันที่1นะครับงวดล่าสุดรับ6 ล้านบาท ภาพยังอยู่ในโทรศัพท์ผมเลยครับเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับใคร อยากรู้อยากเห็นเลขก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเจ้าสัวเฮงไว้ด้วย นะครับเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมศรีเณรเป็นเพจของท่านอาจารย์ศรีเณรครับ ระหว่างที่ผมยืนไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็มีพี่บรรดาลูกศิษย์ท่านอาจารย์ศรีเณรก็มากราบไหว้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พ่อปู่ศรีพรหมเมธแห่งนี้ สวัสดีคนที่61คนดูครับ ฟักทองที่ท่านเห็นตรงหน้านะครับเป็นฟักทองที่ลูกศิษย์นำมาถวายนะครับ และเราก็มาวางไว้นะครับก็นี่ครับนี่ยังมีจำนวนมากครับนี่มาช่วงเช้าที่เอามาแก้บนนะครับ มีเมื่อเช้ามีเสี่ยไปเหมาตลาดไทยมา100ลูกนะครับ100ลูกก็มาแก้บนแล้วนะครับตามนัดหมาย นะครับนี่ก็บรรดาลูกศิษย์สดๆนะครับผมแพร่สดตัวนี้ก็คือ ใครอยากจะถูกโชคถูกลาภนะครับ เมื่อเช้านี้ผมสัมภาษณ์พี่ที่ถูกรางวัลที่1นะครับเขาบอกว่าเขามา ส่องอ่างน้ำมนต์ เห็นเลขรีบกลับไปซื้อได้ใบเดียว จริงๆอยากซื้อหลายใบรางวัลที่1นะครับซื้อได้ใบเดียวก็เลยถูกรางวัลที่1จำนวน6ล้านบาทแกรีบมาแก้บนเขาเข้ามาวันที่31ครับ มาวันแรกๆแบบพี่พวกนี้นะครับมาแรกๆแล้วก็มาวันสุดท้าย บางคนขอดูเลขรางวัลก็ถูกโชคมีแต่คนที่ถูกส่วนใหญ่คือคนที่เข้ามากราบไหว้บูชามาทำบุญร่วมกันบางคนก็โอนผ่านมูลที่พลังพุทธคุณก็ได้ นะครับก็ฝากไว้ครับ ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์นะครับเพจ เจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรนี้ด้วยเป็น นี่นะครับเป็นเพจของแท้เป็นเพจที่อาจารย์ฤาษีเณรท่านดูแลอยู่นะครับแต่ผมในฐานะลูกศิษย์ก็ขออนุญาตมาไลฟ์สดเพราะว่ามีคนมาถามมากเลยว่าเลข งวดวันที่16 กันยา64นี้เลขอะไรเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยในอ่างน้ำมนต์นี่ชัดมากนี่พี่ก็มาแก้บนนะครับ ก็ชัดมากแล้วก็ถูกกันเยอะเรียกคนมาแก้บนขนาดวันนี้ยังไม่ใช่เป็นวันที่ใกล้หวยออกเนาะ คนมาแก้บนประทัดเป็นแสนๆนัดแล้วครับตั้งแต่เช้ามาจนถึงบ่าย 2นะครับอ่ะเดี๋ยวพาพวกเราไม่คุยพร่ำทำเพลงนะ65คนดู นี่ครับเลขล่าสุดครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะ อันนี้เลขวันนี้รบกวนระหว่างผมไลฟ์สดเนี่ยท่านสแคปเลยสแคปเลขไว้เลยครับเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนสแคปไว้นะครับ เลขที่เห็นล่าสุดที่ผมเห็นของผมเองนะครับท่านไปวิเคราะห์เองเนาะเลขนี้น่าจะเลข2ครับ อันนี้เลข6หรือเลข9ผมไม่แน่ใจนะครับ เลข5แต่เลขที่เกาะกลุ่มสวยมากตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็คือ108ท่านดูนะครับ เลขนี้ไม่ค่อยได้มาเลยนะครับ108เกาะกลุ่ม2กลุ่มนะครับ295 108นะครับใครเห็นแล้ว71คนดูรบกวนช่วยบอกว่าชัดเจนหน่อยนะครับ ผมจะได้ปิดไลฟ์สด71คนดูฝากและฝากแชร์นะครับ อาจารย์บอกว่าใครช่วยแชร์ขอให้รวยใครกดติดตามขอให้รวยครับ เพราะท่านจะไม่พลาดในการไลฟ์สดเลขอันนี้ท่านเห็นก้อนใครนะครับ แล้วก็บรรดาลูกศิษย์พึ่งที่เข้ามาใครที่เข้ามาจะเห็นถ้าใคร กดไลค์กดแชร์จะเห็นอาจารย์บอกว่าถ้าเราอยากรวยเราต้องแบ่งปัน อาจารย์ย้ำทุกครั้งครับว่าถ้าอยากรวยให้แบ่งปัน ให้แชร์ ให้กดติดตามไว้อาจารย์ไม่เคยห่วงครับเรื่องตัวเลขนะครับอาจารย์ท่านมีความเมตตามากนะครับนี่ครับท่านเชื่อไม่เชื่อท่านดูครับ นี่บ่าย 2:26 น.นะครับ ยังมีคนมาขนาดนี้ครับ นี่ครับเลขที่ลงล่าสุด พี่เฮงชอบเลขอะไรพี่เฮงยังไม่มาเดี๋ยวผมถามให้ทีครับเดี๋ยวคงไปพรุ่งนี้นะวันดีพี่เฮงวันนี้ยังไม่ได้เข้ามาที่นี่ นะครับท่านยังติดภารกิจ รู้สึกไปถ่ายหนังถ่ายละครอะไรอยู่เพราะว่ามีซีรีส์อยู่ นะครับน้องเฮงยังไม่มาเนาะ ยังไงขอไปพรุ่งนี้กันเดี๋ยวผมสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง นะครับแต่เมื่อกี้นี่คุณครูที่ถูกหวย36 ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าชอบเลข801หรือ108ก็ลองดูครับสแคปนะเห็นชัดยังครับมีคนบอกชัดเจนแล้วนะครับผมจะได้ ปิดไลฟ์สดเกรงใจบรรดาลูกศิษย์ที่มากราบไหว้บูชาเนาะ ผมใช้เสียงตรงนี้บางทีต้องมันพูดผ่านแมสนะครับมันต้องดังหน่อย นะครับนี่ครับ นี่ครับดูนะฮะ มานะครับฝากติดตาม เพจ Facebook เยี่ยมมากครับ คุณแพ้ทางก็ติดตามไว้ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปไม่เสียหลายเลยครับ ใครอยากรวยก็ไปครับใครอยากรวยก็แชร์ไป นะครับในเลขชัดเจนนะครับ แต่บางคนก็วิเคราะห์เป็นเลขอื่นก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ใครจะวิเคราะห์ได้เราไม่ว่ากัน นะครับ บางที่อาจจะเข้ามาไลฟ์สดอย่างนี้ไม่ได้พอดีผมที่นี่ไม่อนุญาตให้บรรดาคนอื่นไลฟ์สดนี่ผมเป็น ลูกศิษย์อาจารย์ครับเป็นเพจเฉยๆถ่ายรูปได้อย่างเดียวครับผมก็เลยมาไลฟ์สดให้เพราะว่าบางคนติดตามเพจอยู่ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ follow เป็นแสนไปเลยครับมามีครั้งหนึ่งเราได้ต้อง500,000ว่าคนเข้าถึง จะอยู่ที่พวกเรานะครับเราอยากรวย อยากถูกโชคก็แชร์ไปมันไม่เสียหายอะไร นะครับนี่ผมแชร์ไว้นานๆเลย นี่ครับคุณพี่ถ่ายไม่รู้ว่าแต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนผมเนาะ นี่ครับคุณพี่ได้เลขอะไรพี่ลองดูนะครับตอนนี้พอดีแฟนเพจอาจารย์อยู่ เลข8นะนี่พี่บอกมี8แล้วแต่บางคนก็17เนาะ ชอบเลขอะไรครับพี่กลุ่มนี้ใครชอบเลขอะไรบ้างพอดีเพจอาจารย์กำลังไลฟ์สดอยู่ พี่ผู้หญิงใส่แว่นคาดบนหัวก็ได้ครับพี่ชอบเลขอะไร8008นี่คุณพี่บอกมาแล้วนะครับแล้วแต่ทางเลือกคุณพี่ผู้หญิงแล้วสักสองตัวเลขพี่ไม่มีอะไรครับบอกแฟนเพจหน่อย2 กับ 5พี่ชอบพี่ผู้หญิงนะครับ มาจากไหนครับเนี่ยขออนุญาตเรียนถามเลยจากจังหวัด มาชลบุรีเลยครับเนี่ยมากี่ครั้งแล้วครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับโอ้โหฝากติดตาม เพจเจ้าสัวเฮงไว้นะครับแล้วก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีได้ครับไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ครับเราก็จะเผยแพร่ตัวเลขนี้ให้ครับเมื่อกี้มาแก้บนแล้ว 10,000 นัดครับถูกรางวัลที่1นะครับก็เป็นคุณพี่เดี๋ยวผมจะอัพ ภาพคุณพี่ให้นะครับ ผมถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวผมอัพให้ทีเมื่อเช้าจุดประทัดแล้วบางทีเน็ตมันหลุดไปมันก็เลยทำให้ไม่ชัด โอเคชัดเจนนะครับ เข้าเส้นทางไหนครับเอางี้ดีกว่าครับท่านพิมพ์ว่าอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณ ใน GPS จะพามาได้ครับ เห็นองค์พระปู่ตอนนี้องค์พระปู่สีทององค์ใหญ่เลยจะเห็นเด่นชัดเลยท่านก็เลี้ยวเข้ามาครับ พิมพ์ GPS เข้าไปเลยว่าอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณครับ นี่เลขล่าสุดพรุ่งนี้ใครว่างก็มานะครับ เดี๋ยวให้โควิดหายก่อนให้คลายล็อกก่อนเดี๋ยวถ้าอาจารย์จะเปิดรับลูกศิษย์ บางคนสอบถามมาเยอะเลยว่าอาจารย์ยังลงหน้าทองไหมอาจารย์อยากพิมพ์คำว่าชัดเจนให้ผม ตามดูพี่พลนี้ อ๋อ ชัดเจน เอาช็อตนี้มาช็อตนี้มานะครับใครชัดเจนช่วยพิมพ์หน่อยนะครับผมจะได้ปิดไลฟ์สดเนาะ นะครับผมจะปิดไลฟ์สดพวกเราสักแคปไปเรียบร้อยแล้วก็จะปิดไลฟ์สด นะครับ โอเคครับ